สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยภาษาพาทีนะคะ นักเรียนก็กลับมาเจอกับครูหนึ่งเหมือนเดิม วันนี้นะคะ ครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองมาเรียนในหัวข้ออธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเดี๋ยวเราไปอ่านบัญชีคำพื้นฐานกันก่อนเลยค่ะ บัญชีคำพื้นฐานนะคะ ครูหนึ่งจะให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนำไปคัดลงในสมุดแล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูในทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ มาเริ่มอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ทุ่ง ทออุงอทุง ทุงไม่เอก ทุ่ง ทุ่ง ทุย ทออุยอทุย ทุย เทียม ทอเอียมอเทียม ทอเอียมอเทียม แทง ทอแองอแทง ทอแองอแทง ทุ่ง ทุย เทียม แทง แท้ ทอแอแท แทไม่โทแท้ แทง ทอแองอแทง แทงไม่โทแทง ธง ทออุงอธง นัด นออะดอนัด แท้ แท แทง ธง นัด นาที นออานา ทออีที นาที นิ่ง นออิงอนิง นิงไม่เอก นิ่ง นิ่ง นาที นิ่ง มาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูอ่านก่อนนักเรียนอ่านตามนะคะ ทุ่ง ทุย เทียม แทง แถ แถง ธง นัด นาที นิ่ง อย่าลืมนะคะ นักเรียนนำไปเขียนแล้วก็ฝึกอ่าน เมื่อฝึกอ่านได้แล้วก็อัดวิดีโอให้คุณครูดูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะคะ ต่อมาค่ะในหัวข้อของอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองมาเรียนรู้ กับสระตัวนี้ค่ะ เราเรียกว่าสระอะนะคะอ่ะสระตัวนี้เราเรียกว่าอะ ตัวนี้อ่านว่าไม้หันอากาศนะคะ สระอะและไม้หันอากาศนะคะ มีความเกี่ยวข้องกันตรงนี้ค่ะ สระอะถ้าไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอะก็จะอ่านออกเสียงอะ เขียนอยู่ด้านหลังพยัญชนะต้น แต่เมื่อสระอะมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะที่อยู่ด้านหลังพยัญชนะต้นก็จะเปลี่ยนรูปเป็นรูปของไม้หันอากาศนะคะ ขึ้นไปอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ สระอะอ่านออกเสียงอะ เขียนอะแบบนี้ก็ต่อเมื่อไม่มีตัวสะกด ไม้หันอากาศอ่านออกเสียงอะ หรือว่าอ่านว่าไม้หันอากาศนะคะ จะเขียนในลักษณะนี้ก็ต่อเมื่อสระอะตัวนั้นมีตัวสะกดนั่นเองนะคะ อ่ะ เราลองมาอ่านออกเสียงคำสระอะที่ไม่มีตัวสะกดกันก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มที่พยัญชนะกลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มของอักษรกลางนั่นเองค่ะ มีตัวอักษรดังนี้ค่ะ ก จ ด ต บ ป ก จ ด ต บ ป เป็นกลุ่มของอักษรกลางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมกับสระอะกันเลยค่ะ ก อะ กะ จ อะ จะ ด อะ ดะ ต อะ ตะ บ อะ บะ ป อะ ปะ อ่า อ่านออกเสียงอีกครั้งค่ะ กะ จะ ดะ ตะ บะ ปะ อ่า นี่กลุ่มของอักษรกลางนะคะ ที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาในกลุ่มของอักษรสูงกันต่อค่ะ เรามาดูพยัญชนะของอักษรสูงวันนี้กันค่ะ ขอ ฉอ ถอ ผอ สอ หอ ขอไข่ ชอชิง ถอถุง ผอผึ้ง สอเสือ และหอหีบนะคะ เป็นพยัญชนะที่อยู่ในกลุ่มของอักษรสูงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพยัญชนะไปผสมกับสระกันเลยค่ะ ขอ อะ ขะ ชอ อะ ชะ ถอ อะ ถะ ผอ อะ ผะ สอ อะ สะ หอ อะ หะ อ่ะ มาออกเสียงอีกครั้งนะคะ ขะ ชะ ถะ ผะ สะ หะ อ่า นี่คือเสียงของพยัญชนะของอักษรสูงที่ผสมกับสระอะและไม่มีตัวสะกดนะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ จะเป็นสระอะผสมด้วยพยัญชนะของกลุ่มอักษรต่ำนั่นเองนะคะ มีพยัญชนะดังนี้ค่ะ คอ พอ ทอ น ยอ และลอ มีคอควาย พอพาน ทอทหาร นอหนู ยอยักษ์ และลอลิงนะคะ กลุ่มของอักษรนี้เป็นกลุ่มของอักษรต่ำนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงผสมกับสระอะกันค่ะ คออะคะ พออะพะ ทออะทะ นออะนะ ยออะยะ ลออะละ อ่านอีกครั้งค่ะ คะ พะ ทะ นะ ยะ ละ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านออกเสียงคำกันนะคะ สระอะเมื่อมีตัวสะกดนะคะ จะเปลี่ยนรูปจากสระอะที่อยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นนะคะ เป็นไม้หันอากาศที่ไปอยู่ตำแหน่งด้านบนของพยัญชนะต้นนั่นเองนะคะ เปลี่ยนจากด้านหลังที่ไม่มีตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดก็ย้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะ เป็นไม้หันอากาศแต่เวลาเราสะกดเราจะอ่านออกเสียงอะเหมือนเดิมนะคะ อ่ะมาดูคำกันค่ะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่มของอักษรต่ำนะอักษรกลางนะคะ ไก่ กอ จอ ตอ ปอ นี่สระอะที่ไม่มีตัวสะกดเห็นไหมคะ นี่สระอะที่มีงองู <laughs> ขออภัยค่ะ งองู นอหนู กอไก่ ดอเด็ก และบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ กะ กัง กัน กัก กัด กับ กออะกะ กออะงอกัง กออะนอกัน กออะกอกัก กออะดอกัด กออะบอกับ ต่อมาค่ะ จอจานค่ะ จออะจะ จออะงอจัง จออะนอจัน จออะกอจัก จออะดอจัด จออะบอจับ ต่อมาต่อเต่าค่ะ ตออะตะ ตออะงอตัง ตออะนอตัน ตออะกอตัก ตออะดอตัด ตออะบอตับ ปอปลาค่ะ ปออะปะ ปออะงอปัง ปออะนอปัน ปออะกอปัก ปออะดอปัด ปออะบอปับ นี่คือเสียงของอักษรต่ำนะคะ อักษรกลางนะคะ ที่ผสมกับสระอะที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ กลุ่มต่อมาค่ะเป็นกลุ่มของอักษรสูง ขอไข่ ชอชิง ผอผึ้ง และสอเสือนะคะ มาอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ ขออะขะ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออะกอกัก ขออะดอขัด ขออะบอขับ ชอชิงค่ะ ชออะชะ ชออะงอฉัง ชออะนอฉัน ชออะกอฉัก ชออะดอฉัด ชออะบอฉับ ผอผึ้งค่ะ ผออะผะ ผออะงอผัง ผออะนอผัน ผออะกอปักผัก ผออะดอผัด ผออะบอผับ สอเสือค่ะ สออะสะ สออะงอสัง สออะนอสัน สออะกอสัก สออะดอสัด สออะบอสับ นี่คืออักษรสูงที่มาผสมกับสระอะที่ไม่มีตัวสะกดและมีตัวสะกดนะคะ ต่อมาค่ะกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มของอักษรต่ำที่มาผสมกับสระอะที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ มีคอควาย ชอช้าง นอหนู และมอม้าค่ะ คออะคะ คออะงอคัง คออะนอคัน คออะกอกัก คออะดอคัด คออะบอคับ ชอช้าง ชออะชะ ชออะงอชัง ชออะนอชัน ชออะกอชัก ชออะดอชัด ชออะบอชับ นอหนู นออะนะ นออะงอนัง นออะนอนัน นออะกอนัก นออะดอนัด นออะบอนับ ตัวสุดท้ายค่ะ มอม้า มออะมะ มออะงอมัง มออะนอมัน มออะกอมัก มออะดอมัด มออะบอมับ อ่า นี่คือเสียง ของพยัญชนะในกลุ่มของอักษรต่ำมาผสมกับสระอะที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่าน ฝึกออกเสียงกันนะคะ เรามาดูการบ้านกันค่ะ การบ้านนะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปด ถึงหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ ทำข้อที่ หก ข้อที่ เจ็ด และข้อที่ แปด นะคะ เป็นเรื่องของสระอะที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ ทำลงในสมุดแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ อย่าลืมเวลาทำงานนะคะ รักษาความสะอาดด้วย และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ